สวัสดีครับพี่น้อง ผมพามาเบิ่งลูกยอดประดู่นะครับ พม่าง่อนผม ชุดแรกใส่กับอีแม่เบอร์ 1 นะครับนี่ ได้สี่ตัว ไก่น้อยได้ 2 อาทิตย์นะครับ 2 อาทิตย์ ผมก็ว่ามันแต่เลี้ยงมากอะ ชุดนี้แหละครับใหญ่ที่สุด เพราะว่ามันกระดูกง่อน 2 อาทิตย์กว่านะครับ มึง เบอร์ 1 มันก็ตีเชิงเลยนะครับ ยอดประดู่ก็ตีเชิง ว่าสิเฮ็ดชุดนี้เฮ็ดพม่าตีเชิงเบิ่งนะครับ เหลือสามตัว ชุดสองมันกำลังแหมบอยู่นะครับ ชุดนี้ผมเอาฝากอีแอนแม่ป้าก๋อยผมเลี้ยงนะครับ ชุดสองกำลังแหมบ กำลังกก เบิ่งกระดูกโครงสร้างครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ ครับ นี่ครับยอดประดู่ พอไก่น้อยสามตัวว่างหันนะครับ กำลังปลงขน เอาใส่ไว้กับอีเบอร์ 1 เบอร์ 1 กินขนมันครับ ฝากติดตามอีกตัวหนึ่งนะครับ พอไก่พม่าง่อน เฮ็ดไว้แต่ตีไก่เชิงนะครับ ไก่ป่าก๋อย เห็นลูกกระดูกแบบนั้นผมก็ว่าได้มักอยู่นะครับ กระดูกใหญ่อยู่ เดี๋ยวมาดู